ตัวละครในเรื่องพญาคันคาก หนึ่ง พญาคันคาก เป็นตัวเอกของเรื่องมีความมานะอดทนและมีความมุ่งมั่นพยายามมีปาฏิหาริย์ไหวพริบ มีความฉลาดหลักแหลม เป็นผู้ที่มีวาสนา มีบุญบารมี และเป็นที่พึ่งให้กับชาวเมืองได้ พญาแถนเป็นตัวรองจากพญาคันคาก เป็นผู้ที่มีอำนาจต้องการความยิ่งใหญ่และอยากให้ชาวเมืองเคารพบูชาตนเอง เป็นคนเจ้าคิดเจ้าแค้นต้องการเพียงชัยชนะ
เจ้าจอมธรรมราชา เป็นบิดาของพญาคันคาก ที่ปกครองเมืองอินทปัตถ์ เป็นผู้ที่มีความเป็นธรรม ปกครองชาวเมืองด้วยความสงบสุขเรื่อยมา นางสีดา เป็นมารดาของพญาคันคาก เป็นผู้มีบุญวาสนาแต่ไม่เชื่อคำทักท้วงของใครง่ายๆ
ภาษา ภาษาที่ใช้ในการแต่งวรรณกรรมท้องถิ่นอีสาน เรื่องพญาคันคาก เป็นภาษาอีสานโดยเป็นคำกลอนอีสานทั้งเรื่องตั้งแต่ต้นจนจบ มีการใช้คำราชาศัพท์ในเรื่อง และนอกจากนี้ยังมีภาษาที่เป็นทางการบ้างเล็กน้อย แต่โดยส่วนใหญ่จะเป็นภาษาอีสาน
ที่มาของชื่อเรื่อง วรรณกรรมท้องถิ่นเรื่องพญาคันคากนั้น มีชื่อเรื่องตามตัวละครเอกของเรื่อง นั่นคือพญาคันคาก ที่มีรูปร่างลักษณะภายนอกตะปุ่มตะป่ำเหมือนกับคางคก และมีพลังอำนาจ มีบารมีมากมาย
สถานที่ เมืองอินทปัตถ์เป็นเมืองของพญาคันคาก โดยมีเจ้าจอมธรรมราชาเป็นผู้ปกครอง เป็นเมืองที่มีความสงบสุขร่มเย็น ชาวเมืองต่างรักใคร่สามัคคี
เมืองบาดาล เป็นเมืองของพญานาค มีพญานาคมากมายที่อาศัยอยู่และคอยทำหน้าที่เป็นผู้ที่ทำให้ฝนฟ้าตกต้องตามฤดูกาล
เมืองแถน เป็นเมืองพญาแถนที่ปกครองโดยพญาแถน ผู้ที่ชาวเมืองเคารพนับถือเรื่อยมา และคอยปกปักรักษาชาวเมือง
พระนางสีดา มเหสีแห่งพญาเอกราชเจ้าเมืองอินทปัตถนครได้ประสูติพระโอรสซึ่งมีผิวพรรณเหลืองอร่ามดังทองคำแต่ว่ามีผิวหนังดุจคางคก และในวันที่พระกุมารประสูติเกิดอัศจรรย์ขึ้นบนพื้นโลกฝนตกฟ้าร้อง ฟ้าผ่าเปรี้ยงปร้างลมพัดพายุพัดต้นไม้หักล้มระเนระนาดเสียงดังสนั่นหวั่นไหวราวกับว่าโลกจะถล่มทลาย ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของผู้มีบุญลงมาเกิด พระยาเอกราชได้จัดหาหญิงสาวที่มีลักษณะดี เช่น มีมีฐานเต่งตึงกลมงาม มาเป็นแม่เลี้ยงนางนมแก่พระกุมาร
เมื่อพระกุมารเจริญวัยเติบใหญ่เป็นหนุ่ม ก็คิดอยากจะได้คู่ครอง และอยากได้ปราสาทเสาเดียวไว้เป็นที่ประทับ จึงเข้าเฝ้าและทูลขอให้พระบิดาช่วย ฝ่ายบิดาเห็นว่าพระโอรสของตนมีรูปร่างผิดแปลกแตกต่างไปจากคนทั่วไป คงไม่มีหญิงใดปรารถนาจะได้เป็นคู่ครอง จึงทรงบอกให้พระกุมารเลิกล้มความคิดเช่นนั้นเสียโดยให้เหตุผลว่า พระกุมารมีรูปร่างอัปลักษณ์ทำให้พระกุมารเสียพระทัยยิ่งนัก
ต่อมาในกลางดึกสงัดของคืนวันหนึ่ง พระกุมารจึงตั้งจิตอธิษฐานว่า ถ้าตนเคยได้สร้างสมบุญบารมีมา ก็ขอให้สำเร็จดังความปรารถนาด้วยเทอญ ด้วยแรงอธิษฐานทำให้บัณฑุกัมพลศิลาอาสน์ ซึ่งเป็นที่ประทับนั่งของพระอินทร์เกิดแข็งกระด้างขึ้น พระอินทร์จึงลงมาเนรมิตปราสาทเสาเดียวอันงดงามหาที่เปรียบมิได้ พร้อมด้วยข้าทาสบริวาร เครื่องอุปโภคบริโภค ซึ่งล้วนแล้วไปด้วยทิพย์ปานประหนึ่งเมืองสวรรค์ และยังได้เอานางแก้วมาจากอุตกุรุทวีปมามอบให้เป็นคู่ครอง ก่อนจากได้เนรมิตพระกุมารให้เป็นชายหนุ่มรูปงาม พญาเอกราชเห็นประจักษ์ในบุญบารมีของลูกจึงยกราชสมบัติบ้านเมืองให้ครอบครอง
ทำความไม่พอใจแก่ เมื่อพระกุมารได้ครองราชย์แล้ว เจ้าเมืองทั้งหลายในชมพูทวีป ต่างก็ขออยู่ภายใต้ร่มพระบารมี แม้พวกพญาครุฑ พญานาค พญาหงส์ เหล่าสัตว์น้อยใหญ่เช่น ช้าง ม้า เสือ สิงห์ กระทิง แรด ลงไปถึงกบ เขียด อึ่งอ่าง คางคก ผึ้ง ต่อ แตน มด ปลวก ต่างก็พากันมาถวายตัวเป็นบริวารจนหมดสิ้น ทำความไม่พอใจแก่พญาแถนเป็นยิ่งนัก พญาแถนจึงยอมให้พวกพญาคงเล่นน้ำเป็นเหตุให้เกิดความแห้งแล้ง ฝนไม่ตกลงมายังโลกมนุษย์เป็นเวลาหลายปี ทำให้พืชผักธัญญาหารเหี่ยวเฉาตาย มนุษย์และเหล่าสัตว์ต่างพากันเดือดร้อน
จึงไปทูลให้พญาคันคากทราบ พญาคันคากจึงไปยังเมืองบาดาล ถามพวกนาคดู เมื่อรู้เหตุที่ทำให้ฝนแล้งแล้ว พญาคันคากจึงยกทัพอันประกอบไปด้วยมนุษย์และเหล่าสัตว์ทั้งหลายที่มีอยู่ในโลกขึ้นไปทำสงครามกับพวกพญาแถน พญาคันคากกับพญาแถนได้ต่อสู้กันด้วยอิทธิฤทธิ์ต่างๆ เมื่อพญาแถนเห็นว่าจะเอาชนะพญาคันคากด้วยฤทธิเดชไม่ได้ จึงท้าให้ชนช้างกัน ในที่สุดพญาคันคากชนะ จึงจับพญาแถนและให้พญานาคจับมัดไว้ พญาแถนจึงขอยอมแพ้และขอมอบถวายบ้านเมืองให้ และสัญญาว่าจะส่งน้ำฝนลงมาให้ตามฤดูกาลดังเดิม และจะลงมาปลูกพันธุ์ข้าวทิพย์ลูกเท่ามะพร้าวให้นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา
พอถึงฤดูกาลทำนาฝนก็ตกลงมายังให้ความชุ่มชื้นแก่แผ่นดินเป็นประจำทุกปี พญาคันคากปกครองบ้านเมืองด้วยหลักทศพิธราชธรรมถือศีลภาวนาสร้างบุญกุศลอยู่มิได้ขาด ทำให้ชาวประชาร่มเย็นเป็นสุขกันถ้วนหน้า พระองค์ทรงพระชนมายุได้แสนปีจึงสวรรคต หลังจากนั้นเป็นต้นมาชาวโลกก็ได้อาศัยหนทางที่พญาคันคากสร้างไว้ขึ้นไปเรียนเอาเวทมนต์คาถาจากพวกพญาแถน
ลงมายังโลกแล้วก็ใช้คาถาอาคมที่ตนเองเรียนมาจากครูบาอาจารย์เดียวกัน รบราฆ่าฟันกันล้มตายเป็นจำนวนมากต่อมาก และพวกมนุษย์ยังพากันเกียจคร้านไม่เอาใจใส่เรื่องสวนไร่นา เมื่อข้าวกล้าที่พญาแถนปลูกไว้ตามที่สัญญากับพญาคันคากสุกเต็มที่แล้ว ก็ไม่พากันทำยุ้งฉางไว้ใส่ มิหนำซ้ำยังพากันโกรธแค้นที่เมล็ดข้าวเท่าลูกมะพร้าว จึงช่วยกันสับฟันจนแตกเป็นเม็ดเล็กเม็ดน้อย เมล็ดข้าวจึงกลายเป็นเมล็ดเล็กๆ ดังที่เห็นในปัจจุบันนี้ จากนั้นมาข้าวจึงไม่เกิดเอง มนุษย์ต้องหว่านไถปักดำจึงจะได้ข้าวมากิน เมื่อพญาแถนเห็นชาวโลกละเลยศีลธรรม ไม่ตั้งตนอยู่ในศีลธรรมอันดีงาม พญาแถนจึงทำลายเส้นทางติดต่อระหว่างชาวโลกกับพวกแถนเสีย นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ชาวโลกจึงไม่อาจขึ้นไปยังเมืองฟ้าพญาแถนได้อีก